นะครับ ของที่ พวกเราได้ บรรจุข้าวสารไปครับเมื่อกี้เนาะฮะ เพิ่งเสร็จไปหนึ่งกระสอบไปพี่น้องฮะ นี่ฮะคนเดียวเพิ่งเสร็จไปหนึ่งกระสอบครับ โอ้พี่น้อง แค่ห้าหกสิบโลนี่ ใช้เวลาตั้งนานเนาะเนี่ย พวกเราครับอยู่ที่ร้าน ซี พี ครับคณินทร์ฟู้ดโดย ซี พี ครับวันนี้ ช่วงบ่ายครับจากน้อง ออกกะไปแล้วก็จะเหลืออีกชุดนี้ครับทีมนี้ อย่าให้มีลมด้วยมันจะแตกมันจะให้มีลม พนักงานครับ ช่วยกันบรรจุข้าวสารครับเพื่อที่จะผมไม่ต้องขนาดนั้นหรอกก็แกะกินอยู่แล้วเว้ย อ่ะเราจะไปบริจาคน้ำท่วมครับฮะ อันนี้น้องชะเอมกับน้องพลอยครับ ช่วงบ่ายนี้ ก็ได้ช่วยกันบรรจุก่อนแล้วก็ขายของไปด้วยเนาะบรรจุด้วยขายของไปด้วย ตอนนี้เราก็มาช่วยกันไป เราจะทำเสร็จเดี๋ยวจะบรรจุอย่างนั้นแหละเดี๋ยวจะเอาไป ให้พนักงานที่นี่นี่ลมลมออกอ่ะ อ่ะอย่าให้มีลม มันจะแตก จะไปให้พนักงานที่ สาขา ที่สาขากระสังครับนะฮะบรรจุแพ็คใหม่ใส่เป็นบรรจุเป็นชุดเนาะ นี่เราก็กระเตรียมครับเท่าที่ได้ครับช่วยกันก่อนเนาะ ช่วงนี้ก็ทำเท่าที่ ทำได้ก่อน เพราะสิ่งของที่เป็นพวกมาม่าปลากระป๋องหรือว่าสิ่งของอย่างอื่นอยู่ที่โรงงานพวกเราเนาะก็เลยยังไม่ ดูเอาดูเอาประมาณนั่นแหละ ให้มัดง่ายๆหน่อย เออ เออเอาเอานั่นก่อนเออบิดอย่างนั้นก่อน เออมัดง่ายๆงั้นเลยมัดง่ายๆเลยเออนั่นแหละอยู่หมดแหละเออนั่นแหละอย่างนั้นแหละ ทำเหมือนรู้แล้วพูดทีเนาะ เนี่ย บรรจุแพ็คประมาณสองกิโลครับต่อหนึ่งมื้อครับผงหนึ่งมื้อพอดีครับ สองโลครึ่งครับประมาณนี้ครับผม น่าจะได้หนึ่งมื้อครับต่อหรือว่าครอบครัวเล็กก็สองมื้อครับผมเนาะ เราก็ ทำได้เท่าที่ ที่เรามีพี่น้องเนาะบริจาคกันไป ช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยครับ ก่อน ตัวเราจะไปบริจาคไหนพรุ่งนี้เลยบอก อ่ะน้องมีหมายกำหนดการครับพี่น้องอ่ะพวกเราจะไป พรุ่งนี้ครับเป็นพรุ่งนี้วันที่หกครับหกตุลาเราจะไป นำสิ่งของครับที่เรากระเตรียมครับจะไปบริจาคที่ หมู่บ้านที่ประสบภัยน้ำท่วมครับเทศบาลตำบลหนองเต็งครับแต่ยังไม่ระบุว่าบ้านอะไรครับยังไม่ได้ไปจัดเตรียมหรือวางแผนกันแต่ตอนนี้คือรวบรวมแล้วก็แพ็คสิ่งของครับแพ็คข้าวสารก่อนเนาะแพ็คข้าวสารนะฮะ ประมาณหลายร้อยหลายร้อยเรียกว่าหลายร้อยห่อ หลายร้อยชุดครับตอนนี้เรามาเร่งแพ็คกันอยู่หลายๆจุดครับผม ของพวกเราเองเนาะ แพ็คเพื่อที่จะ นำไปบริจาคครับอาจจะไม่ได้ถ่ายทั่วถึงครับพี่น้องเราก็อยู่ตรงนี้ก็เลย ถ่ายตรงนี้ครับน้องตรงนี้ก็น้องพลอยแล้วก็น้องเอมครับน้องพลอยและน้องชะเอมครับ พอดีเข้ากะมาช่วงบ่าย ก็เลยให้ช่วยกัน ได้บุญด้วยได้ตังค์ด้วย พรุ่งนี้ก็จะไปบริจาคครับประมาณ น่าจะก่อนเที่ยงครับพี่น้องเนาะน่าจะก่อนเที่ยงครับยังไม่ได้ไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านเลย เดี๋ยวช่วงเย็นครับจะรวบรวมสิ่งของให้ได้ครบแล้วก็พนักงานช่วยกันบรรจุให้ครบก่อน ว่าพวกเราจะใส่อะไรแล้วได้กี่ชุดนะแล้วก็จะได้ไปกี่หมู่บ้านครับ จะเร่งช่วยให้จบครับพรุ่งนี้ เร่งช่วยผู้ประสบภัยครับน้ำท่วมครับถึงน้ำจะลดลงหน่อย แต่ก็ เขาก็ยังทุกข์ยากเหมือนเดิมเลยพี่น้องเนาะ เนี่ยพวกเราก็อยู่ที่ร้าน ซี พี ครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับขายของไปด้วยบรรจุไปด้วยครับเนาะ ทำแบบพวกเราเนี่ยแหละครับพวกเราก็ได้แค่ไหนก็แค่นั้นพี่น้องมีเท่าไหร่ก็ช่วยไป ก็ใส่ถุงเอาไว้นี่เอ็มด้วยที่จะได้ ยกขึ้นรถตอนบ่าย ก็ต้องไปเอาที่ร้านในเป็ดด้วยพวกนี้เออเอาอันนี้ดูก่อนว่าเขามาส่งหรือยัง ร่วมด้วยช่วยกันครับพี่น้องเนาะถ้าท่านใดครับที่อยากร่วมบริจาคหรืออยากร่วมช่วยเหลือ ก็มาบริจาคได้ครับเนาะที่ร้านสุรัตน์ค้าข้าวครับ สาขาหนึ่งสาขาสองจังหวัดสุรินทร์ครับผมแล้วก็พี่น้องที่อยู่ถ้าพี่น้องที่อยู่เขตละแวกเทศบาลตำบลหนองเต็งครับนะฮะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆสนใจอยากบริจาคช่วยช่วยเหลือพี่น้องคนละห้าบาทสิบบาทก็ ร่วมบริจาคได้ครับที่บ้านนูนแดงนะหรือว่าทักมานะฮะ ในเฟซในไลน์ฮะว่ามาเลยครับเบอร์ตรงเบอร์โทรคนละห้าบาทสิบบาทก็ยังดีครับสิบบาทก็ได้ครับพี่น้องสิบบาทห้าบาทนะฮะมี ตรงนั้นก็คือว่าเงินช่วยเหมือนกันครับเราก็จะมาเปลี่ยนจากเงินมาเป็นสิ่งของเปลี่ยนจากเงินมาเป็นพวกข้าวสารอาหารแห้งเนาะที่จะ ใช้ดำรงชีวิตประจำวันของพี่น้องพวกเราครับเนาะที่ประสบเหตุประสบภัยเนาะเนี่ย หนึ่งชุดก็จะประมาณนี้ครับพี่น้องเราก็จะซื้อของใส่หนึ่งชุดก็ประมาณนี้เนี่ยถุงยางชีพของพวกเราเนาะ นะฮะเราก็ใส่ประมาณนี้ครับเนี่ยต่อหนึ่งต่อหนึ่งชุดนะให้ต่อหนึ่งครอบครัวแล้วกัน อาจจะไม่ได้ฟิกอะไรมากมายว่าครอบครัวนั้นครอบครัวนี้ก็เห็นก่อนนั้นก็แจกแจกไปครับเรียงรายครับก็อาจจะไม่ทั่วถึงพี่น้องเนาะอาจจะไม่ทั่วถึงกันอาจจะไม่เป๊ะเพราะว่าเราก็ ไม่มีเวลาครับไม่มีเวลาพอที่จะไปจัดกระเตรียมอะไรนะครับผมเนาะพวกเราก็มีแค่ ไปถึงก็อยากจะแจกแจกแจกครับรีบกลับเพราะว่าพวกเราต้องมีหน้าที่การงานที่ต้องทำเนาะงานเราก็เยอะครับพี่น้องเราก็จะสละเวลาตรงการค้าขายของเราเป็นอาชีพค้าขายนะเปิดร้านขายของในเมืองในเมืองนี้นะต้องเฝ้าร้านพี่น้องเนาะอ่าไม่ใช่ไม่ได้มี เงินเยอะหรือว่ามีเงินที่จะอ่า มากมายที่ไม่ได้ทำงานเราต้องทำงานตลอดเหมือนกันครับต้องกลับมาค้าขายนะน่าจะเป็น ไปประมาณใช้เวลาไม่นานครับ สองสาม ชั่วโมงน่าจะจบครับรีบไปรีบกลับว่างั้นเนาะ แต่ผมจะได้ประสานกับผู้ใหญ่บ้าน ที่จะเข้าไปแจกครับเนาะแจ้งผู้ใหญ่บ้านก่อนว่าเราจะนำสิ่งของ เล็กๆน้อยๆจากพวกเราครับ ช่องเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับแฟนเพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube ของเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์แล้วก็พี่น้องที่มี ใจบุญที่ร่วมบริจาคกับพวกเราเนาะ ที่ มีจิตใจที่อยากจะร่วมทำบุญเนาะช่วยเหลือคนที่ประสบภัยจากน้ำท่วมครั้งนี้นะ คนเล็กคนละน้อยอ่ะพวกเราก็อาจจะไม่เอ่ยนามท่านแต่ก็คนเราทำบุญก็ได้บุญเหรอพี่น้องเนาะทำบุญได้บุญ เนาะ ก็พวกเราก็ถือว่าพนักงานต้องขายของเนาะก็ให้ช่วยกันจัดก่อนช่วงนี้เดี๋ยวลูกค้าเข้ามาช่วงนี้ช่วงบ่ายๆลูกค้าก็ยังไม่เข้าเนาะจะได้รีบเตรียมให้เสร็จก่อนนะ แล้วก็กระจาย กระจาย ที่แพ็คเรื่อยๆครับเนาะนะ พรุ่งนี้ก็จะรวบรวมแล้วเราก็จะอาจจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้เห็นครับบรรยากาศในการเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องนะฮะ ที่อยู่ชุมชนน้ำท่วมเนาะ เราไปส่วนมากถ่ายแล้วไม่ไปช่วยเลย มีแต่ไปถ่ายน้ำท่วมครับเนาะ เราก็เห็นใจพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมครับผม เออ เอาเราเอาอะไรปล่อยเอองั้นก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็ใส่อย่างเงี้ยงั้นก็เสร็จแล้ว ไม่ต้องพิถีพิถันมากหรอกอยู่เอียงซ้ายเอียงขวาละเส้นตรงก็ได้พลอย แล้วแต่จะทำอะไรก็ทำเอียงเอียงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เนาะ อ่าได้แล้วนี่ คิดมากคิดมากคิดปวดหัว คิดมากแล้วปวดหัวครับอย่าไปคิดเยอะนะฮะ ไงก็แล้วเราก็มัดมันเดิมแบบนี้ มันก็อยู่ในห่อแหละ ทาง ที่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมก็มีทางเทศบาลมีทางหน่วยงานกาชาดก็ไปช่วยเหลือเหมือนกันครับเนาะช่วยเหลือก็ถือว่าช่วยไงก็ไม่พอพี่น้องผู้ประสบภัยเขาไม่ได้ทำงานแล้วก็สูญเสียหลายๆอย่างเนาะพวกเราก็เป็นแค่อีกส่วนหนึ่ง ที่ได้ช่วยเหลือเขามั่งครับเนาะฮะมีแต่ญาติพี่น้องกันมีแต่คนรู้จักครับมีแต่คนอยู่ในตำบลครับหรือว่า คนเราถึงไม่รู้จักก็อยากช่วยครับพี่น้องเนาะฮะ เรามีน้อยช่วยน้อยมีมากช่วยมากนะฮะ ช่วยแล้ว เรามีความสุขเราก็ช่วยไปครับพี่น้องทำให้มีความสุข ทำแล้ว สบายใจทำแล้ว ไม่ได้เป็นโทษกับใครให้เป็นประโยชน์กับสังคมเนาะ ทำแล้วไม่ได้เบียดเบียนหรืออะไรใครเนาะทำด้วยใจครับพี่น้องทำด้วยใจที่ทำด้วยใจบริสุทธิ์ที่อยากจะช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยครับผมเนาะ โอ้เร็วเองแป๊บเดียว เออ วางข้างล่างเลยนะเดี๋ยวตกวางข้างล่างเลยนะเด้อ เสร็จไม่เสร็จเอไอพลอยหน้าวางข้างล่างก็ได้พลอยจะตกแตก ฝากกดไลค์กดแชร์ครับถ้าท่านใดที่อยากร่วมบุญของเราก็เนี้ยตอนนี้พวกเราจะไปบริจาคพรุ่งนี้เนาะ เผื่อแฟนเพจ Facebook เป็นลูกค้าร้านข้าวสารร้านหมูครับมาเจอพวกเราหรืออยากร่วมบริจาคห้าบาทสิบบาทก็ได้นะครับพี่น้องเนาะให้ ทุกคน ได้ร่วมกันได้ครับพี่น้องเนาะนะฮะ บุญกุศลที่ท่านได้ทำร่วมกับเราขอให้ท่านร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเนาะมีโชคมีลาภนะฮะน้องๆก็ได้โชคมีลาภเหมือนกันเพราะว่าได้ช่วยเหลือการแบ่งปันนะครับหรือช่วยเหลือการ ช่วยห่อนะฮะช่วยบรรจุสิ่งของ กับ การทำ ถุงยางชีพของพวกเราเรียกว่าถุงยางชีพแล้วกันเนาะถุงยางชีพถุง ยางชีพสักมื้อหนึ่งครับสำหรับพี่น้องพวกเราครับที่ประสบเหตุครับผมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจทุกๆคนครับให้กำลังใจคนที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับให้ขอให้เราถูกหวยร้อยล้านขอให้คนที่เข้ามาดูถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทุกคนครับแบ่งๆกันคนละงวดคนละงวดพี่น้องนะฮะ ได้หวยถูกหวยทุกคนครับขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับ ร่วมบุญด้วยกันครับสวัสดีครับ